สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาท่องกอเอ๋ยกอไก่แบบดั้งเดิม มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว เรามาเริ่มเลยค่ะกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาภาพผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะเด็กๆ